ในที่สุด วงการมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่ออเมริกาเปิดตัวครุยเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี 2026 อย่างเป็นทางการ New American Cruiser Motorcycle 2026 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อปลุกตำนานแห่งเส้นทางไกลให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถแต่คือ สัญลักษณ์ของอิสรภาพ ตัวจริงบนท้องถนน รูปลักษณ์ภายนอกของ New American Cruiser 2026 สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังขนาดใหญ่เส้นสายโค้งมนแบบกล้ามเนื้อแน่นแน่นที่ให้ความรู้สึกดุดันแต่สง่างามในเวลาเดียวกัน ถังน้ำมันทรงถั่วสไตล์คลาสสิกถูกออกแบบใหม่ให้มีความโค้งลึกและลู่ลมมากขึ้น ผสมกับไฟหน้าเลดทรงกลมแบบเรโทรโมเดิร์นที่ให้กลิ่นอายของยุค 70s แต่ก็ทันสมัยด้วยระบบ Daytime Running Light แบบวงแหวนที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เครื่องยนต์คือหัวใจหลักของคันนี้ ขุมพลัง V-Twin ขนาด 1,802 ซีซีที่ส่งแรงบิดมหาศาลกว่า 160 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำเสียงเครื่องที่ดิบหนักและสะเทือนใจแบบอเมริกันแท้ จะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกเหมือนกำลังควบพลังของสัตว์ร้ายบนถนนทุกครั้งที่บิดคันเร่ง เสียงคำรามจากท่อคู่ทรงยาวนั้นไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่มันคือซิมโฟนีของเสรีภาพ ที่แฟนครุยเซอร์ทั่วโลกต่างหลงใหล ด้านเทคโนโลยีปี 2026 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะค่ายผู้ผลิตจากอเมริกาได้ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะเข้ามาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Ride by Wire Throttle Cruise Control แบบปรับได้ Traction Control System TCS และระบบเบรก ABS แบบ Cornering จาก Bosch ที่ช่วยให้การเข้าโค้งและการเบรกปลอดภัยในทุกสภาพถนน หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full Color TFT Display ขนาด 6 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และ Android ผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะของแบรนด์ ซึ่งสามารถดูแผนที่ ฟังเพลง รับสาย และแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ได้ในหน้าจอเดียว เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานความคลาสสิกของสายครุยเซอร์เข้ากับโลกดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบ เฟรมและช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้โครงสร้างเหล็กกล้าแบบ double cradle ที่เพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนักลงกว่าเดิมถึง 10%พร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบ upside down จากโชวะและโช้คหลังคู่ที่ปรับระดับได้ เพื่อให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขี่ชิลในเมืองหรือออกทัวร์ระยะไกล New American Cruiser 2026 ก็พร้อมรับทุกความท้าทาย ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสคู่ด้านหน้าแบบ floating ขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์ 4 pot จาก Brembo ที่ให้การหยุดที่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 300 มิลลิเมตร ที่ทำงานร่วมกับระบบ ABS อย่างแม่นยำให้ความรู้สึกควบคุมได้ดั่งใจแม้ขับที่ความเร็วสูง ท่านั่งของรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด เบาะหนังแท้เย็บมือให้สัมผัสนุ่มแต่แน่น มาพร้อมตำแหน่งพักเท้าแบบ